วันนี้เทสซี่จะพามาดู ถัง ขยะรีไซเคิลนะคะ เป็นพวกกระดาษ ขวดแก้วพลาสติกอะไรพวกนี้ค่ะ อยู่ที่ใต้ดินเขาเจาะใต้ดินลงไปนะคะ ดูกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะ เห็นกล่องสี่เหลี่ยมไหมคะ ด้านล่าง กล่องสี่เหลี่ยมนี้ค่ะ ก็จะเป็นกล่องข้างล่างเป็นกล่องแบบเป็นกล่อง ข้างล่างเป็นกล่องเหล็กเหล็กนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็เอาไว้ใส่ ของลงไปนะคะ ด้านบนเห็นไหมคะ จะเป็นตะขอเกี่ยว คือเขาจะใช้รถเครนรถบรรทุกยกขึ้นไป แล้วก็ เอาไปใส่ที่หลังรถเก็บขยะรถบรรทุกอะค่ะ แล้วก็ปล่อยให้มันร่วงลงมาใส่รถ คือเปิด เปิดก้นก้นถังด้านล่างออกเป็นกล่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะคะ อ่าเรามาดูกันนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นขยะรีไซเคิลนะคะ ก็จะเป็นกล่องด้านนี้ใส่ลงไป มีหลายกล่องเลย โอเค